เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนเพาะอะโวคาโดไว้ กำลังงามป้าเดือนย้านขึ้นสูงเลยก็เลยตัดยอดไว้พี่น้อง ตัดยอดต้นอะโวคาโดไว้เนาะย้านเขาขึ้นยอดสูง อันนี้ก็อันเด็ดยอดเขาไว้ตอนยอดเขาไว้เขาเอิ้นตอนยอดไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกันป้าเดือนก็ตอนยอดไว้คือกันนี่ก็แต่ปานนั้นยังสิป่งขึ้นมาอยู่ อันนี้คือกันต้นอวบอวบลำต้น อันนี้พันธุ์นี่หน่วยบ่ใหญ่เด้หน่วยน้อยๆพี่น้อง พันธุ์นี้หน่วยน้อยๆครับ หน่วยน้อยๆอันนี้บักนาวไร้เม็ดป้าเดือนเอาเม็ดเขา ว่าไร้เม็ดแต่ว่ามีเม็ดอยู่ป้าเดือนก็เลยเอามาเพาะไว้กำลังเกิดพี่น้อง อันนี้บักนาวไร้เม็ด กำลังเกิดกำลังปลงใบ เกิดหลายต้นอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ยังอันเขาก็ ตายไปนำเนาะพี่น้องเนาะเทิงอันนั้นกัดนำเทิงจิ้งหรีดกัดนำ จิ้งหรีดกัดต้นนำเหลือบ่กี่ต้นเองพี่น้อง ว่าบักนาวไร้เม็ดอยู่แต่ว่าแฮ่งมีเม็ดป้าเดือนก็เลยเอาเม็ดเขา มาเพาะไว้ หน่วยดีดีน้ำหลายเปลือกบางพี่น้อง แต่ว่าคันได้อันแบบอัน เป็นลำต้นเขามาตอนมา นั่นไว้สิไคอยู่ อันนี้บ่ได้เอามาตอนไว้นะคะเนาะเพราะว่า ไปซื้อตลาดมาเขาเอิ้นมะนาวไร้เม็ดก็เลยปาดเบิ่งเอาไร้เม็ดก็มีเม็ดอยู่ก็เลยเอาเม็ดมาเพาะ เบิ่งก่อนว่าสิต้นใหญ่ส่ำใดพี่น้อง บักนาวไร้เม็ด สิบำรุงเขาขึ้นให้เขาใหญ่ๆจักหน่อยก่อน อันนี้อะโวคาโดสิขนไปปลูกไว้บ้านลพบุรีพี่น้อง ปลูกไว้ไร่ ปลูกไว้ไร่อยู่ลพบุรี อะโวคาโดเนาะค่ะเนาะโอ้ อันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วพี่น้องนี่ป้าเดือนเอามา ไว้นี่กำลังสิแตกขึ้นมา อันหน่วยใดมันบ่แก่จัดมันบ่เกิดเด้อพี่น้องเฮามาเพาะก็ช่าง มันบ่เกิด อันนี้ มันเกิดขึ้นมานี่เพราะว่ามันแก่อันนั้นบ่เกิดดำไปเลยพี่น้องดำไปเลย อันนี้มันเกิดอยู่เพราะว่ามันแก่ ลางอันบ่เกิดเพราะว่าเขานั่นเนาะ คัน อันสังเกตเบิ่งอันใดแก่จัดเขาสิเกิดพี่น้อง พู้นเขาเกิดมาจากงอกจากอันพู้นเขามา ป้าเดือนก็ชำไว้ในขวดแก้วแล้วจั่งค่อยเอามาไว้ แล้วเขาก็เกิดเองพี่น้องเอ้ย เขาเกิดเองเราบ่ต้องได้ถมเขาหลายเพราะว่าเขาเกิดมาเองเนาะ อันนี้ก็ป้าเดือนก็เพาะไว้ อันนี้ต้นดอกเข็มที่ป้าเดือนเอาปักชำใส่ขวดน้ำก็เอาลงใส่อันนี้แล้วเดี๋ยวป้าเดือนก็ไปปลูกหลายพันธุ์อยู่ดอกเข็มพี่น้อง เอาไปปลูกพู้นเอาไปปลูกบ้านพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังเกิดพี่น้อง เอ้า อันนี้เกิดมาแล้วคือสิตายเนาะ อันนี้เนาะ เกิดมาแล้วคือสิตายเนาะ อันนี้บ่แข็งแรงติ คือสิตายหั่น อันนี้ต้นสละเด้อพี่น้อง ต้นสละป้าเดือนเอามาปลูก ต้นนี้งอกแล้วก็คือยังทำท่าสิตายเนาะ บัดนี้เนาะ เอามาเสียบๆไว้ เดี๋ยวป้าเดือนสิขยายอันใหม่ก่อน เป็นต้นสละเด้อพี่น้อง นี่ป้าเดือนเอามาปลูก เขาเจ้าเอามากินก็เลยเอามาเพาะๆไว้ เสียบไว้ ก็เลยเกิดเองเนาะ คือต้นสละ เกิดจากต้นเด้อ ต้นสละ โอ้ อันนี้ก็ต้นสละคือกันพี่น้อง นี่ก็ต้นสละคือกัน อันนี้ก็เกิดอยู่ อันนี้ก็ต้นสละคือกัน อันอื่นเกิดมาแต่ว่าเขาแฮ่งตาย เขาบ่ยัง อันนี้ก็มะยมชิด ป้าเดือนเอามาไว้ กำลังงาม เอามายองๆไว้ เขาเกิดเบิ่งดูพี่น้อง เดี๋ยวสิหาอันดินมากลบเขาก่อน หาดินมากลบเขาไว้อีก ดินมาใส่เขาไว้เนาะค่ะเนาะ หาดินมาใส่ไว้ ต้นมะยมชิด เพิ่นซื้อมากินนั่นล่ะ แต่ว่าป้าเดือนแฮ่งเก็บเอามาเพาะไว้เนาะ นายซื้อมากินก็เลยเก็บมาเพาะไว้พี่น้อง พอได้เอาไปปลูกบ้าน อะโวคาโดอันก็งามงาม ต้นเขาสูงสูงเด้อะโวคาโด งวดก่อนนั่นสูงหลาย ป้าเดือนบ่ได้เอาไปปลูก ว่าสิให้ลูกเอาไปปลูกกัน ต้นใหญ่หลาย พอป้าเดือนเปลี่ยนกระถางใหม่ตายซ้ำต้นนั้น ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ป้าเดือนสิฟ้าวเอาไปลงดินอยู่ดอก สิเอาอันให้รถลูกชายมาขนเอาไปอีกอยู่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่มีหยังดอกพี่น้อง เอาของที่ป้าเดือนปลูกเพาะให้เบิ่งน่ะ เพาะอะโวคาโดแหน่ เพาะอันต้นสละแหน่เนาะค่ะเนาะ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง สงกรานต์ปีใหม่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สุคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching.